จะพาไปกินร้านหมูกระทะลับๆย่านแจ้งวัฒนะ รู้กันไหมครับว่าร้านไหน ใครรู้แล้วก็อุบไว้ก่อน ถ้าใครยังไม่รู้ก็ตามผมมาเลย วันนี้ขอนั่งรถสบายๆให้เพื่อนขับหนึ่งวันแถมรู้สึกเพลียๆด้วย
สบายมากเลย เธอนั่งไปชิวๆ เดี๋ยวเราขับให้
พร้อมแล้วไปกันเลย เฮ้ย เบรกอะไรอะหัวทิ่มเลย
เราเลี้ยวน่าจะเฉี่ยวฟุตบาทนะเธอ รถจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เธอไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราลงไปดูให้ หุยแค่นี้เองไม่เป็นไรเลย รถเรามีประกันของทิพยประกันภัยรถยนต์ ขับรถได้แบบหายห่วงมีประกันชั้นหนึ่ง จากทิพอินชัวร์ที่คุ้มครองทุกอย่างตั้งแต่อุบัติเหตุ รถหายถูกขโมยไฟไหม้
อุ้ยเธอดีจังเลย เมื่อกี้เราเองก็ตกใจเบรกแรง ดีนะหน้าไม่กระแทกพวงมาลัยดั้งหัก
เธอไม่ต้องกังวลเลย สำหรับผู้หญิงมีประกันครอบคลุมถึงการทำศัลยกรรมด้วย รักษาทั้งรถทั้งหน้า เลือกดูเองได้เลยในเว็บ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม กดเข้าไปดูเลย กดตอนนี้ได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ที่สำคัญขับขี่ปลอดภัยด้วยนะ ตอนนี้ก็หิวแล้วเมื่อไหร่จะถึงร้านเนี่ย
นี่ไงมาถึงแล้ว
ร้านดังไฟหมูกระทะ อยู่ตรงเซ็นทรัลแจ้งเลย หมูกระทะแบบเป็นชุด มาแบบถ้วยแน่นๆล้นๆเลยครับ คนไข่แดงให้ทั่วแล้วนำไปย่างได้เลย ใส่ผักให้ทั่วรอบกระทะ สองชิ้นนี้เราคีบให้เธอ เพื่อเป็นการปลอบขวัญเมื่อกี้
ขอบคุณมากเลย
มาด้วยความหิวก็กินกันแบบจุกๆเลยละครับ น้ำจิ้มร้านนี้บอกเลยครับว่าเด็ดมาก ผมนี่เดินตัก สามสี่ ถ้วยเลย เนื้อสไลด์เด็ดเหมือนกัน เนื้อนุ่มหวานฉ่ำมาก ต้องลองให้ได้นะ กินอิ่มกันเรียบร้อย เดี๋ยวมื้อนี้เราจัดการเอง เธอสบายใจได้เลย เลิกกังวลได้แล้ว รถเราทำประกันภัยชั้นหนึ่งของทิพยประกันภัยไว้